เรามีนโยบาย นโยบาย ขอบคุณครับ เรามีนโยบายประกันความเย็น คูลดีไม่มีเสื่อมคลายยาวนาน สิบ ปี
นโยบายขายฝันเปล่า
ไม่ได้ขายฝัน เราขายแอร์ แอร์ที่บอยกล้ารับประกัน แอร์ Haier เราขอมอบความสุขก้าวหน้า สุขนาน สิบ ปี เพราะเราฟรีประกันคอมเพรสเซอร์ สิบ ปี อะไหล่และตัวเครื่องฟรี ห้า ปี ห้า ปีแรก ฟรีทุกรายการ ไม่มีค่าแรง ค่ารถ ค่าช่าง ตรึงค่าครองชีพให้พี่น้องทุกคน เจ้า และยังมีประกันความเย็นทุกหย่อมหญ้า พร้อมท้าทุกพักการันตี พักไหนก็เย็น ไม่ว่าจะเป็น พักอยู่บ้าน พักคอนโด พักไฮโซ พักใหญ่โต ไม่จะพักบางโพก็ยังโก้และเย็น
แล้วถ้าอยากพักหนี้ไม่จ่ายได้ปะ
ขอโทษจริง ๆ ครับ นี่อาจจะพักไม่ได้ แต่เราช่วยพักปัญหาสุขภาพได้กับประกันสุขภาพทั่วหน้า ด้วยเทคโนโลยี ยู วี ซี Sterilization ช่วยยับยั้งเชื้อโรคและไวรัสได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ให้สบายใจได้ทั้งครอบครัว
ว่าแต่มีคนละครึ่งปะ
มีแต่คนละเครื่องครับ พร้อมดูแลพี่น้องทุกคน คู่ดีไม่มีเสื่อมคลายแน่นอน ทั้งหมดนี้ผมบอยประกัน ประกัน ถูกแล้วเพราะบอยปกรณ์รับประกัน ขอย้ำอีกที ประกันนานสูงสุด สิบ ปี ห้า ปีแรกฟรีทุกรายการ มั่นใจได้ว่าไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มแน่นอน เข้าร้านค้าอย่าลืมกา เอ้ย อย่าลืมหาแอร์ Haier นะครับ